สวัสดีครับ ผมช่องลุงวิทย์ channel นะครับ จะมาแนะนำ วิธีทำกะหรี่ปั๊บต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการพักแป้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการตัดแป้ง วิธีการนวดแป้งได้เลยครับ ครับผมหลังจากที่เรา พักแป้งไว้แล้ว30 นาทีนะครับลุงวิทย์จะมาแนะนำวิธีการตัดนะครับ ที่เราพักไว้30 นาทีนะทีนี้เราก็ทำการตัดนะครับ นำมีดมาตัดที่เราทำเป็นก้อนที่พักไว้นะครับ เราก็ตัดได้ให้เป็น8ส่วนนะครับ8ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเป็น8ส่วนนะครับ ทีนี้เราก็นำ มาใส่ถุงไว้เก็บไว้ก่อนนะครับ ถุงไว้ก่อน เราก็นวดทีละชิ้นนะครับลุงวิทย์จะแนะนำให้ เราก็นวดทีละชิ้นนะครับ พอเรานวดได้อย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับ เราก็นำไปพักใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับ พักใส่ถุงไว้พักไว้ประมาณ30 นาทีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอสักอีก3 นาทีแล้วลุงวิทย์จะมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เรา นวดแป้งแล้วพักไว้แล้วนะครับ30 นาทีนะแล้วก็มาออก ครับ เพื่อจะทำการรีดขั้นตอนสุดท้ายเพื่อจะนำไปห่อเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับ ใช้มือนวดไปเรื่อยนะครับ ทำแบนๆ แบนเสร็จปุ๊บเราก็นำขวดผมแนะนำนะครับใครที่ไม่มีเครื่องรีดนะครับเราก็สามารถใช้ขวดโซดาหรือขวดน้ำปลาก็ได้นะครับใส่น้ำให้เต็มนะฮะแล้วก็นำมารีดได้นะ นี่สะดวกสบายนะครับสำหรับ ใครที่จะทำเป็นอาหารกินเล่นนะฮะหรือว่าลองทำเล่นดูนะครับไม่ต้องใช้เครื่องรีดที่เราใช้ขวด ก็ได้นะครับง่ายๆครับ แล้วก็ การรีดไปเรื่อยเสร็จแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็ม้วนเข้านะครับนี่คือขั้นตอนท้ายแล้วนะพร้อมที่จะไปห่อเลยนะครับ ก็ทำแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็เราก็นำไปตัดได้เลยนะครับนี่ลุงวิทย์จะแนะนำให้ก่อนวิธีการทำ1ชิ้นก่อนนะครับเพราะว่าลุงวิทย์ไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าลุงวิทย์ก็ต้องออกตลาดเหมือนกันนะครับจะทำให้ดู1ชิ้นวิธีการพับการทอดด้วยนะครับ ครับหลังจากที่ลุงวิทย์ม้วนเสร็จแล้วนะครับวันนี้ลุงวิทย์ก็จะมาตัดนะครับ ตัดทำเป็นกะหรี่ปั๊บแล้วนะครับ นี่เราตัดเป็นชิ้นบางๆบางคนก็อยากได้เยอะนะครับทำเป็นชิ้นบางๆก็ตัดไปเลยก้อนหนึ่งที่ลุงวิทย์ทำแยกเป็น8ส่วนทำกะหรี่ปั๊บได้เยอะมากนะครับกำไรเห็นเท่าตัวเลยนะครับ อย่าลืมนะครับนี่เราทำเป็นชั้นเดียวนะครับ เราทำชั้นเดียว วันนี้เราจะทำเป็นไส้หวานนะครับ ไส้ถั่วนะครับ แต่เรื่องการทำไส้เนี่ยครั้งต่อไปลุงวิทย์จะมาแนะนำเรื่องการทำไส้หวานไส้เค็มนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การห่อกะหรี่ปั๊บนะครับ เครื่องรีดลุงวิทย์มีนะครับ แต่ลุงวิทย์ไม่ได้ใช้ แต่วันนี้จะมาแนะนำ เป็นขวดน้ำขวดโซดานะครับทำกันแบบไม่ง่ายนะครับเราก็รีดนะครับ รีดให้พอดีกับที่เราทำการห่อนะครับ แล้วลุงวิทย์จะทำให้ดู เราก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ รีดเป็นบางๆนี่คือชั้นเดียวนะครับ คือชั้นเดียวนะครับเราก็จะดึงมาแป้งมันจะนิ่มนะครับ แค่ชั้นเดียวทีนี้เราก็จะทำการห่อเลย เวลาไปทอดนี่ไม่มีแตกนะครับ สูตรของลุงวิทย์เพราะว่าส่วนผสมของเราดีมากนะครับ ส่วนผสมของเราไม่เหมือนใครนะครับ ท้าให้ดูเลยนะครับ เราใส่ไส้หวานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็พับนะครับ ดูวิธีการพับนะครับ เราไม่ได้ใช้เครื่องมือไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เราใช้มืออย่างเดียว มือล้วนๆนะครับ ดูเลยนะครับ การพับอย่างสวยนะครับร้านเรานะครับ ดูได้ครับดูครับ ที่การพับของร้านเรานะครับ การพับนี้ไส้หวานนะครับ แต่วันนี้ลุงวิทย์ไม่ได้ทำไส้เค็มนะเราวันนี้จะทอดไส้หวานให้ดูกันก่อน นะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ได้1ชิ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2นะครับ ครับแล้วก็นวดเหมือนเดิมรีดเหมือนเดิม ใช้ขวดโซดาเหมือนเดิมนะ ถึงจะรีดบางเวลาไปทอดก็ไม่แตกนะครับ สูตรนี้ลุงวิทย์จะขอบอกเลยนะครับ แล้วก็ดึงเห็นไหมฮะดึงได้เลยครับ ยังกับแผ่นโรตีเลยนะครับ นี่แผ่นที่เราทำเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับ ใส่ไส้หวานเข้าไปนะครับ แล้วแต่บางคนชอบใส่ไส้เยอะก็ใส่ไปเยอะๆนะครับ แต่นี้เราทำขายชิ้นละ5 บาทนะครับ ที่ลุงวิทย์ทำขายออกตลาดนะครับมาดูชิ้นที่2นะครับ ครับปากหอยจะสวยมากนะครับ การปั๊บเราจะทำปากหอยให้ถี่ๆนะครับ มันจะได้สวยนะครับ ครับผมโอเคครับชิ้นที่2นะครับได้แล้วครับ ทีนี้ต่อไปนะครับลุงวิทย์จะมาบอกวิธีการทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ลุงวิทย์จะพอเรื่องการพับแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทอดกันนะครับ มาดูกันนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราพับ กะหรี่ปั๊บเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเตรียมไฟนะครับ คือเราจะเตรียมไฟให้ไม่ให้ไฟแรงนะครับ ไฟปานกลาง นะครับ เตรียมไฟเรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้ลุงวิทย์จะ ทอดให้ดูนะครับ สูตรชั้นเดียวนะครับ นี่ครับ ชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5ชิ้นที่6วันนี้ลุงวิทย์ทำแค่6ชิ้นนะครับ เพื่อทำให้ดูสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ เราก็ต้องมีไม้พายชิ้นหนึ่งนะครับ ในการคนนะครับ เราก็รอให้กะหรี่ปั๊บเรา มันฟูขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ทำการพลิกไปเรื่อย เราก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกะหรี่ปั๊บชั้นเดียวนะครับ ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่นี้ฮะ มันปลาท่องโกแหละครับ เพราะว่าของเรามันชิ้นเดียว มันชั้นเดียวนะครับ ไข่และกะหรี่ปั๊บเราก็เริ่มจะเหลืองนะครับ พร้อมที่จะเอาออกแล้วนะครับ ก็ได้เหลืองสุกพอดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ กะหรี่ปั๊บชั้นเดียวนะครับ แล้วเราจะตักขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็สะบัดให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ กะหรี่ปั๊บสูตรของลุงวิทย์นะครับ สวยนะครับ น่ารับประทานนะครับ หรือจะทำกินเล่นนะครับ ก็ได้นะครับนี่ฮะนี่คือสูตรชั้นเดียวที่ลุงวิทย์บอกไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องลุงวิทย์ channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขนมต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ครับนี่คือ กะหรี่ปั๊บที่ลุงวิทย์ทำให้ดูนะครับ นี่คือทอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ลุงวิทย์ นี่คือเข้าใจว่านี่ชั้นเดียวนะครับ ชั้นเดียวเรายังทอดได้ขนาดนี้นะครับ นี่ทำขายง่ายประหยัดนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ นี้เราลองมาแกะดูนะครับ เรามาปิดูนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง จะกรอบไหม นะฮะมันจะกรอบนะครับ กรอบนอกนุ่มในเลย นี่คือไส้หวานนะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ